สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปดูลักษณะของต้นกระท่อมนะคะ ที่จะงามที่จะพุ่งและไม่พุ่งนะคะ ว่าลักษณะของต้นกระท่อมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราไปดูไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นกระท่อมนะคะที่เราปลูกนะคะ ยังไงยายแมวก็แนะนำนะคะ ในการปลูกต้นกระท่อม กระท่อมจะชอบที่โล่งที่แจ้งแล้วก็กลางแดดได้ยิ่งดีนะคะ เพราะแสงแดดสามารถสร้างอาหารได้นะคะ สร้างจุลินทรีย์สร้างอาหารให้กับต้นกระท่อมของเราได้นะคะ ถ้าเราไปปลูกในที่ร่มเขาก็จะไม่ได้รับแดดนะคะ แต่ว่าเรามีที่บังร่มบ้างก็ดีนะคะ คือเช้าๆเขาได้รับแดดสักครึ่งวันตอนบ่ายมีบังมีร่มมีเงาบังก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่าบ่ายแล้วไม่ต้องการแสงแดดมากเท่าไหร่นะคะ จะเป็นอันตรายกับเขามากที่สุดนะคะ อย่างที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใช้สแลนคุมได้นะคะ แต่ยายแมวใช้ทางมะพร้าวจนเขาอยู่รอดนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่จะเป็นลักษณะของต้นกระท่อมที่จะพุ่งจะโตนะคะ เพื่อนๆดูใบเขาสิคะ ใบเขาสวยเขาเขียวนะคะ แล้วเพื่อนๆดูลำต้นเขานะคะลำต้นเขาจะเขียวขึ้นมาเลยนะคะ เขียวขึ้นมาตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ปีพนมเขาก็ใหญ่ นี่ก็คือลักษณะของต้นกระท่อมพร้อมที่จะโตจะพุ่งนะคะ เราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ แตกแยกออกเป็นหลายกิ่งแล้วนะคะ เพราะลงปลูกใหม่ๆเองนะคะเพื่อนๆ ลักษณะปีของเขาก็จะใหญ่มาก พร้อมที่จะพุ่งจะโตนะคะลำต้นก็แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ เขียวขึ้นมาตลอดทั้งลำต้นนะคะ จากขาวๆแล้วเขาก็จะเขียวขึ้นมาจนถึงช่วงยอดช่วงปีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งของต้นกระท่อมที่จะพุ่งจะโตไวนะคะ ลักษณะเขาจะเขียวจะใบจะสวยค่ะ สวยก็คือสีนะคะ แต่ก็จะเริ่มมีแมลงกัดกินบ้าง เดี๋ยวเราก็จะรักษาและบำรุงเขาได้นะคะ เราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ จากต้นที่เขาโทรมๆเราก็ได้บำรุงนะคะ และดึงชีวิตเขาขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อนและเริ่มปลีใหญ่ขึ้น แต่ก็จะไม่พุ่งเท่ากับ2ต้นแรกที่ยายแมวพาไปชมนะคะ เราก็จะค่อยๆบำรุงเขานะคะ แต่เขาก็แตกดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราบำรุงเขามากๆนะคะ เขาก็จะแตกดีนะคะ เราก็จะบำรุงเขาด้วยยาบำรุงหรือด้วยสูตรต่างๆ ที่ยายแมวได้แนะนำเพื่อนๆไปได้นะคะ เราไปดูต้นต่อไปกันค่ะ อย่างต้นเล็กๆนี้นะคะ ที่ยายแมวได้เสียบกิ่งแล้วก็ลงใหม่นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเริ่มแตกใบนะคะยายแมวถึงบอกว่าพอลงใหม่ๆนะคะ เราจะทำสแลนให้เขาอยู่นะคะ เพื่อบังแดดบังลมให้เขานะคะ เขาก็จะได้อยู่ดีนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเริ่มแตกใบแตกยอดออกมานะคะ อย่างเทปพันนี้นะคะ เพื่อนๆเราจะทิ้งเขาไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราลงปลูกนะคะ เพื่อให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวยายแมวก็จะกรีดออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ยายแมวจะบอกประจำนะคะ ลักษณะของต้นตอหรือต้นเสียบตอกระทุ่มนะคะ กิ่งตอกระท่อมที่เราเสียบนะคะ เราลงปลูกไปใหม่ เราจะต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เพราะว่า ต้นกระท่อมของเราอยู่กลางแดดนะคะ แดดสามารถทำให้น้ำแห้งไวนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นกระท่อมของเราขาดน้ำนะคะ เราจะต้องรดน้ำเขาตลอดนะคะรดทุกวันยิ่งดีค่ะ อย่าขาดนะคะ อย่าให้ดินแห้ง แล้วก็ใหม่ๆ หาหญ้าหาฟางมาคลุมพื้นนะคะ รักษาความชุ่มชื้นให้เขานะคะ แล้วก็ทำสแลนให้เขาดีที่สุดเลยค่ะ พอเขาโตนะคะ เราถึงจะนำสแลนออกได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่กำลังแตกปลีแตกใบ แตกเห็นไหมคะ เป็น3กิ่งแล้วนะคะ สำหรับการดูว่ากระท่อมจะพุ่งงามไม่พุ่งงามนะคะ ลักษณะดูยังไง นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่จะปลูกกระท่อมนะคะว่า เราจะดูลักษณะหรือดูยังไงนะคะว่าเขาจะงามไม่งามหรือต้องขาดอะไรบำรุงยังไงนะคะยายแมวก็นำมาเสนอให้เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆรับรู้รับฟังนะคะว่าต้องดูยังไงบ้างหรือว่าต้องทำยังไงถ้าเขาไม่งามหรือว่ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครมีความรู้เล็กๆน้อยหรือว่ามีเคล็ดลับอย่างไรก็แชร์กันมาได้นะคะ อีกทางเลือกหนึ่งค่ะ